สวัสดีค่ะ นักเรียนป .ห้า ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องใหม่แล้วนะคะ เนื่องในจากอ่าเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องแรงลัพธ์แล้วก็แรงเสียดทานนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูโยก็จะสอนในเรื่องของเสียงนะคะ ว่าเสียงเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเรียนเรื่องเสียงนะคะ เสียงเกิดขึ้นได้ยังไง แหล่งกำเนิดเสียงมาจากไหนอ่าเราจะได้มารู้จักกันนะคะ เสียงนะคะแน่นอนนะคะ เรื่องเสียงเนี่ยนักเรียนก็จะได้ยินอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงนะคะ เวลาที่เรียนเข้าแถวนะคะเคารพธงชาติเนี่ยนักเรียนจะร้องเพลงใช่ไหมคะร้องเพลงชาตินักเรียนก็จะได้ยินเสียง แล้วเสียงเหล่านั้นนะคะ เกิดขึ้นได้ยังไงอ่าทีนี้นักเรียนลองจับที่คอตัวเองนะคะ แล้วก็พูดว่าอา เห็นไหมคะ อ่า ตรงคอของเรานะคะ จะมีการสั่นสะเทือน นั่นแหละนะคะ เราจะมารู้กันว่าเสียงนะคะเกิดขึ้นได้ยังไง นี่เลยค่ะนักเรียน แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แน่นอนว่ามีทั้งแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ แล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากธรรมชาติเช่นอะไรบ้างคะ เช่นปรากฏการณ์ต่างๆ เช่นฟ้าร้อง ฟ้าผ่านะคะ ดังมากเลยนะคะ แล้วก็เสียงร้องจากสัตว์เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนะคะ เรามาดูกัน เช่น เสียงเครื่องมือ เครื่องจักร เสียงเครื่องอ่ายนยานพาหนะนะคะ หรือว่าจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีที่มนุษย์นะคะ ประดิษฐ์ขึ้นนั่นเอง แล้วเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงคะ อ่า เราเนี่ยพูดออกมาแล้วได้ยินเสียงได้ยังไง เสียงเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เนี่ยนะคะ แน่นอนถ้าเราดีดนะ สมมติว่าเรา อ่า เชือกนะคะ หรือเส้นเอ็นนะคะ มาขึงไว้เนี่ยนะคะ แล้วเราก็เอามือดีดนะคะ มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็จะมีเสียงเกิดขึ้นนั่นเอง นี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เสียงนะคะเกิดจากอะไรแน่นอนค่ะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ถ้าวัตถุไหนนะคะ มีการสั่นสะเทือนนะคะ ก็จะมีเสียงเกิดขึ้น เช่น คอของเรานะคะ ก็จะมี อ่า ดูสิคะ อ่า เห็นไหมคะ จะมีเส้นเสียงสั่นอ่าดื้อๆๆนะคะ ก็จะมีเสียงเกิดขึ้น เราก็จะสามารถเปล่งเสียงออกมาได้นั่นเอง นี่เลยค่ะ หลักการสั่นสะเทือนเหล่านั้นนะคะ ก็เอามาสร้างเป็นเครื่องดนตรีบ้างนะคะ เช่นพิณนะคะ มีการดีด มีการสั่นของเสียงนะคะ กีตาร์ ซอนะคะ อ่า เห็นไหมคะ มีจะเข้ด้วยนะ มีการดีดนะคะ พอเส้นเสียงนะคะ เกิดการสั่น อ่า เส้น เส้นพิณ เส้นจะจะเข้เนี่ยลูกนะ เกิดการสั่นเนื่องจากเราดีดเนี่ยนะคะ ก็จะให้เสียงออกมานั่นเองค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะการสีก็เหมือนกันนะคะแล้วแม้แต่การตีกลองนะคะหน้ากลองก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้นนั่นเอง การเป่าด้วยนะคะ อ่าทีนี้นะคะปัจจัยในการได้ยินเสียงของวัตถุแน่นอนค่ะหนึ่งจะต้องมีวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง สองต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่สามต้องมีรับเสียงนะคะ นี่เลยสมมติว่ามีกระดิ่งนะลูกนะกระดิ่งคุโยสั่นกิ้ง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 นะคะกระดิ่งก็จะเกิดการสั่นแล้วก็จะมีเสียงใช่ไหมคะวัตถุมีการสั่นสะเทือนมีเสียงเกิดขึ้นนะคะก็จะเดินทางผ่านอะไรคะ จนมาถึงหูของเพื่อนหรือมาถึงหูของนักเรียนนักเรียนได้ยินเสียงนะลูกเดินทางผ่านอะไรคะ ผ่านตัวกลางแน่นอนนะคะตัวกลางในที่นี้นะลูกนะก็คืออะไรลูก อากาศนั่นเองค่ะเสียงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางนะคะที่เป็นอากาศได้ลูก แล้วก็มาอวัยวะรับเสียงก็คือหูของเรานะคะภายในหูของเราเนี่ยก็จะมีคอเคลียร์นะคะ สำหรับ รับเสียงต่างๆนั่นเองทำให้เราได้ยินเสียงนะคะก็ส่งไปที่ประสาทของเราเราก็รับรู้ว่าเราได้ยินเสียงอ่า โอเคนะคะอันนี้ก็คือมีอยู่สามส่วนนะลูกนะหนึ่งจะต้องมีวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงสองจะต้องมีตัวกลางที่เสียงเดินทางผ่านนะคะแล้วก็สามต้องมีอวัยวะรับเสียงจะได้ยินเสียงนะคะ อ่าแล้วเสียงนะคะเดินทางผ่านตัวกลางชนิดใดได้บ้าง นี่เลยนะคะเสียงนะคะสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางออกไปทุกทิศทางได้ทุกทิศทางเลยค่ะ อืมนะคะ และสามารถเดินทางผ่านของแข็งได้นะคะของเหลวได้นะคะน้ำนะคะสามารถเดินทางผ่านได้แล้วก็แก๊สหรืออากาศนั่นเองตัวกลางของเสียงนะคะคือเสียงสามารถเดินทางผ่านได้เลยนะคะ แต่นะคะนอกโลกของเราเนี่ยนะคะเสียง จะเดินทางผ่านได้ไหม นอกโลกเนี่ยนะคะไม่มีอากาศนะคะลูกไม่มีน้ำเสียงเดินทางผ่านได้ไหมถ้านักเรียนเป็น อ่านักนักเรียนกับเพื่อนเนี่ยออกไปนอกโลกเนี่ยสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันสามารถคุยกันได้ไหมลูก นักเรียนคิดว่าคุยกันได้ไหม อ่าคำตอบก็คือนะคะคุยได้ค่ะแต่ไม่ได้ยินเสียงซึ่งกันและกันนะคะเนื่องจากว่านอกโลกของเรานะคะไม่มีอากาศแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีตัวกลางให้เสียงเคลื่อนที่ผ่านนะคะก็เลยไม่ได้ยินเสียงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเสียงเกิดขึ้นได้จากการสั่นสะเทือนของวัตถุแล้วเนี่ยนะคะก็ยังต้องเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางด้วยนะคะเพื่อที่จะให้อีกคนเนี่ยได้ยิน อ่าทีนี้นะคะ นี่เลยค่ะนักเรียน นักเรียนว่านักประดาน้ำนักประดาน้ำเนี่ยลูกจะได้ยินเสียง ของเพื่อนที่เตือนหรือเปล่าถ้าสมมติว่ามีปลาฉลามมาเนี่ยนักดำน้ำจะได้ยินหรือเปล่าคะ อ่าครูยังไม่บอกนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้ไงก่อนนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ เราจะทำการทดลองนะคะซึ่งครูโยก็ส่งคลิปวิดีโอการทดลองไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะมีส้อมเสียงนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆส้อมเนี่ยนะคะ และมีภาชนะใส่น้ำสีแล้วก็น้ำสีนั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะเขาจะเคาะส้อมเสียงค่ะเคาะแล้วเนี่ยก็วางไว้ใกล้หูว่าเราจะได้ยินเสียงไหม อ่าครั้งที่สองนะคะเคาะส้อมเสียงเหมือนกันค่ะแล้วก็แตะปลายส้อมเสียงเนี่ยเอาจุ่มลงไปที่ผิวน้ำผิวน้ำสีอะลูกแล้วก็สังเกตนะคะ สามนะคะเคาะส้อมเสียงนะคะแล้วก็แตะปลายขาส้อมเสียงที่ผิวน้ำสีเหมือนกันนะคะแต่ใช้หูไปแนบข้างๆภาชนะอีกทีหนึ่งค่ะ อ่าสามครั้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทำไมอ่ะทำไมในกิจกรรมนี้เราถึงต้องใช้น้ำสีคะ ทำไมเอ่ยแน่นอนนะคะถ้าเราใช้น้ำสีเนี่ย แน่นอนค่ะเราจะสังเกตเห็น การเคลื่อนที่ของเสียงเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชัดเจนอ่า อันแรกนะคะเราเคาะส้อมเสียงนะคะแล้วก็วางส้อมเสียงไว้ใกล้หู นะคะในคลิปก็จะได้ยินเสียงวึงวึงนะคะมีเสียงเกิดขึ้น สองนะคะเคาะส้อมเสียงแล้วแตะปลายขาส้อมเสียงที่ผิวน้ำสีเห็นไหมคะ นี่ก็จะมีวงนะคะมีการแผ่กระจายของน้ำสีนะคะออกเป็นวงเป็นวงเป็นวงแสดงว่าส้อมเสียงมีการสั่นนะคะเนื่องจากว่าเราเคาะปังส้อมเสียงก็มีการสั่นพอการสั่นเนี่ยจุ่มไปในน้ำสีนะคะก็เห็นเป็นคลื่นเลยค่ะแสดงว่าเสียงนะคะเป็นคลื่นแบบเนี้ยกระจายออกทั่วทิศทางเลยในการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ สามนะคะเคาะส้อมเสียงแล้วก็แตะปลายขาส้อมเสียงที่ผิวน้ำสีจากนั้นก็ใช้หูไปแนบข้างภาชนะอีกทีว่าเราจะได้ยินเสียงหรือเปล่า อ่า แน่นอนนะคะพอเราเคาะส้อมเสียงส้อมเสียงเกิดการสั่นสะเทือนปุ๊บเราเอาไปแตะลงในน้ำสีน้ำสีก็มีการสั่นเห็นไหมคะก็คือเป็นวงเป็นวงแผ่กระจายออกไปไป ถึงภาชนะนะข้างๆเนาะก็ไปติดกับภาชนะใช่ไหมคะเป็นวงกระจายออกไปนะคะไปโดนภาชนะภาชนะ เราก็เอาหูไปแนบข้างภาชนะนะคะเราก็จะได้ยินเสียงอ่า เพราะฉะนั้นนะคะเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงมาไว้ใกล้หู เกิดอะไรขึ้นเอ่ยนักเรียน นี่เลยค่ะเราก็จะได้ยินเสียงไงคะเพราะส้อมเสียงเนี่ยมีการสั่นอ่าพอมีการสั่นสะเทือนก็เกิดเสียงขึ้นจากในคลิปวิดีโอนะคะโปรเจกต์สิบสี่ที่ครูโยส่งให้นะคะก็จะมีเสียงวึงวึงของส้อมเสียงนั่นเอง ใครที่ไม่ทันนะคะ สามารถ stop วิดีโอไว้นะคะ แล้วก็นะคะ บันทึกข้อมูลลงตามครูโยได้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงไปแตะบนผิวน้ำสี เนี่ยค่ะ เมื่อเคาะขาส้อมเสียงนะคะ แล้วเราก็นำขาส้อมเสียงไปแตะที่ปลายน้ำสีเห็นไหมคะ น้ำสีเกิดการสั่นแล้วแผ่เป็นวงไปรอบๆขาส้อมเสียงค่ะ เป็นแบบในรูปเลย นี่เลยนะคะ น้ำสีเกิดการสั่นนะคะ แล้วก็แผ่เป็นวงไปรอบๆขาส้อมเสียงเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวครูโยเอาให้ก่อนทำไมมันเป็นแบบนี้แป๊บนึงนะคะ อ่าโอเค นี่เลยค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือน้ำสีเนี่ยเกิดการสั่นเนาะ แล้วก็แผ่เป็นวงนะคะ ไปรอบๆขาส้อมเสียง อืม เพราะขาส้อมเสียงที่สั่นเนี่ยแตะลงในผิวน้ำใช่ไหมลูก อ่าทำไมนะคะทำไมถึงแบบว่า มี การสั่นสะเทือนนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยเคาะ เคาะส้อมเสียงนะคะ ให้มีการสั่นใช่ไหมคะ แล้วก็แตะลงปลาย แตะลงบนผิวน้ำสี อ่า นะคะ แล้วน้ำสีก็จะมีการสั่นนะคะ แล้วก็แผ่เป็นวงไปรอบๆขาส้อมเสียง อืม อันนี้คือคำตอบของข้อที่สองนะคะ ใครที่ไม่ทันก็สามารถ stop วิดีโอไว้ได้เลย ข้อสามนะคะ เขาถามว่าเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่งนะคะ แตะที่ผิวน้ำสีพร้อมกับใช้หูเนี่ยไปแนบข้างภาชนะ จะได้ยินเสียงหรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบก็คือได้ยินเสียงไหมคะนักเรียน ได้ยินไหมคะ คำตอบก็คือนะคะนักเรียน นี่เลยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ พอเราเคาะส้อมเสียงปุ๊บนะคะ อ่า แล้วส้อมเสียงเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วพอน้ำส้อมเสียงเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ พอเราไปจุ่มลงในน้ำสีตรงนี้ลูก น้ำสีก็จะแผ่เป็นวงออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า เคลื่อนที่ออกทุกๆทิศทาง แล้ว คลื่นตัวนี้ก็จะมากระทบกับภาชนะ แล้วพอเราเอาหูไปแนบกับภาชนะนะลูกนะ เราก็จะได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปตอบในข้อสามได้เลยนะคะ ได้ยินนะคะ เพราะขาส้อมเสียงสั่นนะคะ จุ่มลงในน้ำสี น้ำสีก็เกิดการสั่นสะเทือนแผ่เป็นวงไปรอบๆนะคะ พอเราเอาหูไปแนบนะคะ ส่วนประกอบในหูเราก็จะสั่นทำให้รับรู้เสียงนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร อ่า เรียกว่าอะไรคะ มีของแข็ง ของเหลว แก๊ส เสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้เลย เรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า เมื่อมีวัตถุมีการสั่นสะเทือนเกิดเสียงแล้วนะคะ ก็ต้องเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางใช่ไหมลูก ไปถึงผู้รับเสียงหรืออวัยวะรับเสียงนะคะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เขาเรียกว่าตัวกลางของเสียงค่ะ เช่นเสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านของแข็งได้ เสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศได้นะคะ เสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านของเหลวได้ อ่า อย่างเช่นเวลาที่นักเรียนแบบเคารพธงชาติลูกนักเรียนร้องเพลงเนี่ยนะคะ พอนักเรียนเปล่งเสียงเนี่ยคือเส้นเสียงของนักเรียนมีการสั่นนะคะเกิดการเปล่งเสียงออกมานะคะมีเสียงนะคะแล้วก็เคลื่อนที่ไปในอากาศ เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนักเรียนก็จะได้ยินเสียงนักเรียนด้วยเห็นไหมคะอ่า ทีนี้ตัวกลางของเสียงในกิจกรรมนี้คืออะไรคะมีอะไรบ้างที่ทำให้เสียงเดินทางไปถึงหูเราได้ น้ำใช่ค่ะ มีน้ำเสียงเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นน้ำได้ก็คือของเหลว ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็จะมีของแข็งก็ได้นะภาชนะนะคะก็ได้นะคะแล้วก็อ่ามีอากาศเนาะตอนที่ขาส้อมเสียงเราใกล้ๆหูนะคะก็มีทั้งสามอย่างเลย เดี๋ยวครูยกเพิ่มให้นะคะ ข้อห้านะลูกนะมีน้ำนะคะ มีอากาศนะคะและ ภาชนะนั่นเองที่เป็นของแข็งนะคะ โอเค อ่าใครที่ตามไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถกด stop วิดีโอไว้ได้เลยนะคะแล้วก็บันทึกลงตามครูโยได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อที่หกนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนค้นพบอะไร บ้างเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียง นี่เลยค่ะเสียงนะคะจะเดินทางไปยังผู้ฟังได้นะคะต้องมีตัวกลางของเสียงและจะเกิดเสียงขึ้นได้นะคะต้องเกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ อ่ะแล้วนะคะนักประดาน้ำเนี่ยสมมุติว่าเจอฉลามเนี่ยลงไปสองคนเนี่ยลูกไปในน้ำสมมุติว่าคนหนึ่งเนี่ยโอ้เห็นและปลาฉลามมาอีกคนหนึ่งไม่เห็นเขาจะเตือนเพื่อนเขายังไงอะคะ นักเรียนคิดว่าเขาจะเตือนเพื่อนเขายังไงตะโกนออกไปเลยไหมฉลามนักเรียนคิดว่าจะได้ยินไหมลูก ก็อาจจะได้ยินเบาๆนะลูกนะเบาๆนะแต่ที่เขาเตือนกันนะคะคือเขาอาจจะมีการเคาะ เคาะเนี่ยเลยถังออกซิเจนนะคะเคาะป๊อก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 เขาก็จะรู้อ๋อมีฉลามมาเขาเป็นสัญญาณนะคะเป็นสัญญาณบ่งบอกกัน อ่ามีการเคาะนะคะแน่นอนว่าเคาะปุ๊บถังเนี่ยเกิดจากการถังเกิดการสั่นสะเทือนก็จะเกิดเสียงขึ้นนะคะแล้วก็เดินทางผ่านน้ำที่เป็นตัวกลางไปหา คนนี้ได้อ่าไปหาคนที่เราต้องการจะเตือนภัยเขาได้นั่นเอง ค่ะในเรื่องของเสียงนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะคะที่ช่อง YouTube โยวังนะคะ สรุปเลยนะคะเรียนเสียงเกิดขึ้นได้ไงคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองและวัตถุนั้นนะคะจะเดินทางไปยังไปยังอวัยวะรับเสียงได้เนี่ยนะคะก็ต้องผ่านตัวกลางนะคะซึ่งตัวกลางของเสียงก็จะมีทั้งของแข็งก็ได้ของเหลวก็ได้และแก๊สก็ได้นะคะอ่า ที่นักเรียนคุยกันกับคุณพ่อคุณแม่ได้ยินก็เพราะว่า เสียงของนักเรียนนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงนะคะพอเปล่งเสียงออกมาก็จะมีเสียงทีนี้ก็เดินทางผ่านอากาศนะคะไป ไป อ่าไปกระทบกับอวัยวะรับเสียงนะคะ ที่หูของคุณพ่อคุณแม่ อ่าคุณพ่อคุณแม่ถึงได้ยินเสียงเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยคือ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะ แล้วตัวกลางของเสียงนะคะ ก็มีอยู่สามอย่างค่ะหนึ่งนะคะของแข็งสองนะคะของเหลวและสามนะคะแก๊สนะคะ ซึ่งเสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย